เด็กงัว
วิ่งใช่
ตกใจตัวนั้น ให้เล่าดิ
เมนูอาหารรอบบ่ายมาอีกแล้วท่านผู้ชมอาหารว่างรอบบ่ายเนาะ
ไปให้ครูเห็น
อืม
ไป
สมหมักม่วงมีทั้งสมทั้งหวานพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วก็นี่แหละ อาหาร ว่างก่อนนอนพักผ่อน
นี่กูโกโก้
โอ้โห
มาสด
หมักม่วงหรือหมากอีหยังที่ทำ
มะพร้าว
สวัสดีท่านผู้ชมสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
น้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ระวังมีดเด้อ
แล้ว
หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิหาสมมากินได้บาดนี้มีทั้งสมทั้งหวาน มักม่วงอะซองลูกนี่โลครึ่งเชียว
แล้ว
ลูกละโลกว่ามักม่วง พี่น้องไปมื้อนั้นเอาซื้อมาจากมื้อละสามมื้อสามมื้อสองมื้อสามมื้อ
โรดมูนันได้บวง
ไปกับซิมอนเมื่อเห็นมักม่วงก็เลยว่าเออคิดอยากเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่บ่มีมักม่วงกินแล้วพี่น้อง เขาว่ามักม่วงมัน เนาะบ่แม่นมักม่วงเฮาเด้อมักม่วงมัน ไม่ใช่มีดค่อยนะ จักมันสมจักมันหวาน แต่ส่วนใหญ่มันใหญ่มันบ่บ่บ่สมดอกบ่เปรี้ยว โอ้ย
เติมเลย
อุ้ยพี่น้อง เห็นบ่
เหลืองเลยเด้
มันเหลืองเลย
คำแข็ง
สบายดี โอ้ย
ยับออกแน่ยับมาในชิมานบ่กินบ่แป๊บ
กิโล ยอมไปห้องก็กินมาแต่เที่ยงเช้าวันหนึ่ง
กินแล้วก็นอน พักผ่อนแล้วก็ไปเลี้ยงงัว วันนี้หน้าที่ของพรชัย เมื่อเช้าก็ไปหาเฮกบซิมอนท่านผู้ชม ย่างกี่ขาลากขาเรือ บ่ได้เห็นเห็ด
เราไปเลยวัน
ย่างทะเลโคกทะเลป่าบ่มาเห็นบ่มาเห็นเดินเทียงเขา เป็นแปดหนึ่งเห็ดพวกเอาข้างเตียงกันหนูกันเด้
เออ
เออ เนื้อโพดเป็นแปดน่ะเดิน ป้าบางม่วงนี่คือเป็นแต่แซ่แต่มันสีเหลืองแม่
ม่วงสีแข
เออมันเป็นแบบแต่หน่วยมันสีเขียวแต่ว่า เนื้อนะพี่น้องมันมันออกเหลืองอ่อนน่ะ คล้ายๆคือมะม่วงเฮิมมาล่ะ
โหด
มะม่วงยังคือเป็นหลาที่มันเป็นพันธุ์มันเนาะค่อยว่าเนาะ
เออเป็นพันมัน
พันธุ์มะม่วงหลา
เว้นบ่ทางเขานั่นมองตามเราดู
ถ้ายามเนี่ยสิได้ขายอยู่มะม่วง เป็นก็เป็นพร้อมกันนะ
ทางไทย
เอากินของหวานก่อนก็สิอิ่มก่อนชะละ
จะมาชู มันแซ่บ
บ่มะม่วงอันนี้มันบ่บ่เปรี้ยวได้
นี่เอา
บ่ได้เปรี้ยว
เหลือง
มันเป็นมะม่วงที่แบบออกมันๆอ่ะมะม่วงมันอ่ะ
ว่าพี่ใหม่โดยเฉพาะ
เขาจะเจ้ามักหมกนาว
อยากเปรี้ยวกับมะนาว เลยเก็บมาให้จากสวน
ของข่อยเขาก็เป็นดอกอยู่นะ
กระผ้าดิยายลี
เอาน้ำเอาน้ำ
เบิกมาสิผ่านเนี่ย
เอาน้ำ
ผ่านเปียงเปียงแล้วก็ตัดชิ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 ด
เอาน้ำน้ำไม่ใช่
เอออันเย็นนะน้องแน่
โอ้ย
โอ้ยซ้ำมาหุ่งคุณนะ
หน่วยกับเขียวเขียว
เอาไปตำรวจ
คิดว่าถือบุหุ้งมาเนาะ
หน่วยน่ะเขียว แต่ว่าข้างในน่ะเหลืองแล้ว
ทุกแล้วครับ
อีลุงว่าสิถือมาหุงมาตำมาเนาะ
อยากเปรี้ยวๆเพราะสิบ่ได้กินเปรี้ยวซะละ
ได้กินของหวาน
เพราะสิออกหวาน
อืม
ซีมึงดูซิมอน
ชิมดูมัน
หน่วยนี้มันอยากสุกเลยเนี่ย
บ่ได้
ท่านผู้
บ่ได้
ก็ว่าที่อันน่ะซ้ำหนึ่งเนาะ
ชม อืมแบบแข็งๆนะ
เอออันนี้มันอยากอันนั้นเลยนี่
มันสุกเลยตอนนั้นนะ
เดี๋ยวหวาน
หวานแล้ว
หวานละ ห่วยหวานไวหวานวาแท้
มันกลายมันแล้วมันหวานแล้วหวาน
หวานมันมัน
กินหวานจ้ะ
เอาปากันจ่าสดหวานน่ะไปกินมะม่วงหวานอีกเลย
หวานมันมัน
อ่า
หวานหวานมันมัน
เป็นไงทำ
บุสุกจัก
บ่ต้องจับนะก็หวาน
บ่มีความสมเลยบ่
มันมีรสชาติสมเลยบ่ทำ
ผมไม่
โอ้ย
เอาสดหน่อยหนึ่ง
หน่อย
อืมเอาบ่พอเนี่ยเอา
บ่สุพรรณ เดี๋ยวมันทำกินน้ำลายแตก แน่ว่าสมน้อยหนึ่งก็พอ
ท่านผู้ชม
โอ้ยหมักนะนี่
หวานจ้วย
หวานจ้วย
แต่ว่าม่วงอันสามฤดูก็ซื้อมาปลูกอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า
คือแบบเครื่องนี้ทุกวัน
คือบ่เห็นออกลูก
มันสุกแล
อื้ม
วอืม
วิ่งอยู่ไปส่ง
เอา
บินหวาน
สมอีกแล้ว
วิ่งส่งวิ่งว่า
มักม่วงหมากเดียว แปลกแท้
มันจำรสดีพอดีได้ทำนะ
บ่แม่นมะม่วงสามฤดูมะม่วงสามรส มีแต่หน่วยเดียวมีแต่สมทั้งหวาน
มีเปรี้ยวพร้อม
กินลงไปบักจอย อืม
มันสมหวานบ่
อืม
ทั้งนั้น
กินหน่วยหนึ่งก็อิ่ม
อืม โอ้ยท่านผู้ชมอืม
มันฝาดลำ
อืม
อืม กินเบิดกันเด้ออืมอืม
เบิ่งแน่ ปาดโถ
ของแท้เลย
สุกแล้ว
มังนี่หวานกว่า
เอาอีกเลย
อืม
หวานหรอก
มังนี่ผสมเลยจากนี้
ปกติมะม่วงอันนี้มันก็บ่ได้สมอยู่แล้วเนาะ มันสิเป็นออก
เออแต่มันดิบมันยังมัน
ออก หน่วยดิบมันก็สิออก มันๆเปรี้ยวนิดเดียว แต่พอมันเหลืองปุ๊บเนี่ย
แต่
มันสิออกหวานมากกว่า
เออ
แต่มันยังดิบ
ออกมันออกหวาน
มันก็ออกสีขาวยุ่งมันก็ข้างในมันน่ะเนื้อมันน่ะขาวขาวสีขาวขาว
แต่มะม่วงใหญ่ก็มีหลายพันธุ์นะ
อืม
อย่างขั้น
พันธุ์หัวออกชมพูแล้วก็มี
ขั้นเห็นมันหัวหัวสีเหลืองๆนี่
เขาปิ๊บมาเจอมัน เขาบอก
บ่เหลืองหัวแดงๆเนาะ
เออแต่มันสุกแต่มันบวมนะ
เออทำงมไปนะจอบอืม
มื้อเช้านี่ก็มืดฝน คือฝนสิลง
เอาไว้มาจากจ้ะ
สรุปบ่ได้กินสม
สรุปมีแต่เมนูของหวาน
ใครอยากกินสมกับบักนาว
บอกไอ้มอนโล
มักส้มมักนาวเนซิมอนเอามีดปาดไม่ใช่มีดนะ
อืมอืมปาดกินเอา
มันลมคล้ายๆคือเบิดฝนนี่เนาะ
เออ
ลมคือยามเกี่ยวข้าวนี่อื้ออื้ออยู่
จังหวะ
ไม่ว่าเบิดเดี๋ยวไปจัง
ก็บ่เบิดเลย
ยานะสิมาแหงตอนนี้ยานะป่ายังบ่ทันได้ลงโตงจักโตอยู่
บางเทื่อ
โอ้ยังบ่ทันได้ผ่านเดือนสิบมันเบิดบ่เป็นเด้อ
บางเทื่อลมมาแห้งปวดมาเลย ยังเรียกไปจนเบิด
คันผ่านเดือนสิบเพ่งไปนะเออบ่แน่
ให้แต่คืออินห้องของเหลือมา แล้วจักจักคือโมกับบ่
กิน
เมาเมาแห้งยังไปเบิดเลยเดียว
โอ้ยหมอนี่มักหวานเว้ย
กินข้าวแล้วบ่กินกับหยังข้าวนะ
กินที่ไหนวัน เดี๋ยววันแกงเห็ด
แกงเห็ดปวก
เห็ดในนึง
เฮากินข้าวปุ้น
เขาก็กินข้าวปุ้นถ้วยหนึงแล้วก็คือกินข้าวแล้วก็ข้าวหนึงแล้วก็มานอนกินหมูทุดิน
อยากค่ะกึ่ง
แม่เพิ่นผากอ่าลาบซีนมาให้ก่อน
ๆอืม
อืมกินสม
ว่าสิคุยแจ่วคักๆเนาะเสือกบ่สมจับ
ข้อยก็อยากกินส้มเปรี้ยวๆแน่ โอ้ไอ้นายมันไปปลูกเด้อ เห็นมะม่วงก็เลยซื้อมา
อืม
สองหน่วยหน่วยละยี่สิบบาทพี่น้องก็บ่แพงดอก
นึกว่าสิสมกลายเป็นหวาน
อ๋อ อีกอย่างก็มันหลายมื้อแล้วมันก็เลยกลายเป็นสุกแล้วทีนี้
คันพานพานใส่กะทิใส่น้ำตาลนั่นบ่วงสุดเลย
อายา
หวานเลย
อืม
เพราะหวานหมักแตงยังสิบ่แซ่บสมมันครับ แต่มัน
บ่ได้กิน
นี่ออกหวานแล้วก็มัน
เออ
ความเปรี้ยวนะแค่
ว่าเสียดายเลยเนาะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
เอาเอากับข้าวมันนะ ในช่องใหญ่
แต่มาเกาะเด้มันลุย
เป็นฤดูมะข้อแล้ว
ไปต้มกะทิ
บ่
เห็ด
นี่จะ
ต้มนะ
หวานหมักม่วง
มะขาม
จำไปโลด
นะ
ที่ไปเลี้ยงงัวหรอบ่
อืมนั่งก่อน
บ่ายบ่
ยัง
ใส่เลย
กินข้าวเที่ยงแล้ว ปกติก็พักผ่อนนอน
อืม แต่ง่วงมันก็ยังนอนเนาะ
เดี๋ยวซีมค่ำไปเลี้ยงงัวอีก
มันต้องตัดหญ้าตัวแรง หญ้ายาวหลาย
โอ้ยหยาแล้วพูดนั้น ยาว
ตัด
ลม
ตัดมันก็บ่ฮอดบ่เมื่อยกันลมแล้วนี่
โอ้ยแม่บอกเพิ่นก็หาไปตัดมันว่าไปตัดอันนี้เนี่ยเนาะ
เขาว่าน้ำท่วมหรือมันลมครับ
หน้าเฮา
น้ำคลองขึ้น ขึ้นที่วี่น้ำคลองน่ะ
น้ำท่วมพี่น้องบางเขตของลาวกับพุ่นแหละส่วนใหญ่ก็ทั้ง
จีน
โอ้
เหนือพุ่นมันท่วมนะ
ทั้ง ทั้งจีนก็ปล่อยเขื่อนน้ำ น้ำคลองก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่
ตามพื้นที่ข่าวเช้าเขาปล่อยเขื่อนนะ
มัน
สาเหตุที่น้ำท่วมน่ะ หนึ่งก็คือเป็นฝีมือมนุษย์
อืม
สองก็ภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติมันก็หยุดอยู่เด้ฝนตก
เห็นบ่ท่วมแต่ละเทื่อน่ะก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นเพราะมนุษย์เราเองล่ะไปกั้นน้ำไว้
แห่งหยุด
กั้นเขื่อนพอฝนตกหนัก แห้งซุมื้อซุมื้อก็ ปล่อยเขื่อนบัดทีนี้
อืม
มาตั้งเด็ก
น้ำมาท่วมเขาเจ้า
โอ้ยจับตัดบักเกือกเนาะ
ทั้ง นี่นะทั้งทั้งใดทั้งเชียงควงหลวงพระบางทั้งนี้นะเขาว่า กันยังตกหนักอยู่ฝนหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สวนเอากองบ่ลง
พายุมาเมื่อกี้เนี่ยทางพุ่นน่ะมันตกแรงกว่าเฮา
มันแห้งกว่าเฮาหลายเท่า
มันท่วม แต่ว่าแถวเฮาน่ะมันถูกหางมันซื่อๆเนาะหางพายุ
เออ
ตกซุมื้อแต่ว่ามันบ่ได้แรงมันตกฝนตกลิ้นปล่อยๆซื่อ
ได้แซ่บ
ถึงตกแรงก็บ่ท่วม
มันเสียบ่สมมังนาวอะไร
มันเคยตกมาแล้วปีนั้นเจ็ดมื้อเจ็ดคืนตกแรงซุมื้อตื่นมาค่ำมาตก
เอาลองเบิ่ง
แต่ว่าบ่ท่วมน้ำก็เต็มไร่เต็มคันแต่มันก็ อันนี้ไป
ใช่ลองเบิ่ง
มันมันแห้งเป็นบางบ่อนฝน
ปาดในนอกในชิ้นในน้อย
มันบ่แห้งทั่วไป
หาก็กินมักนาวท่านผู้ชม
กินหมกม่วงบ่เปรี้ยวเลยเนาะพี่น้องมันหวานค่ะ
อืม
ต้องใช้เอามะนาวน้อยกว่า
เดี๋ยวมื้อหลังสิอั่นก้อยมักนาว ก้อยมักนาวสู่กิน
อืมก่อนมะนาวก็มี
อืม
เอาปาดเป็นเปี้ยงเปี้ยงกับ
เอาเหม็นน้อยๆใช่ไหม
อ่า ฝานบางๆใส่ข้าวคั่วหอมๆใส่
เบิ่งแหน่พี่น้อง
โอ้ย
น้ำปลาแดก
ก้อยปลาแดกหวานมา ว่าสิกินส้มมักม่วงคักๆ
เสือกหวานเบิดเนาะ
อืม
โอ้ย
อืมมีของหวานหวาน
นี่แต่ของหวาน
กลายเป็นกินของหวานเบิด
อยากกินหวานมันก็อุ้มลุ่ม
อืม
แต่มันก็แซ่บของมันเลยมันมันออก
ก็ได้กินเล่นเลย
หวานหวานมันมันๆหมักม่วง
ยังว่าใส่ใส่น้ำกะทิเข้าไปใส่น้ำตาลเข้าไปนี่ของหวานนั่นแหละ สดเลย
มันกับมันหวานเนาะ
กลายเป็น ข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
เออแม่นอีหลีข้าวเหนียวมะม่วงแซ่บเลย ตะกี้ไปส่งนมแล้วเอากินกินซุมื้อ
อันซุ่มน่ะสิพากันไปหาเฮ็ดต่อ
ข้าวเหนียวมะม่วง
มื้อเช้านี่ก็ไปย่างอยู่ข้าลาก บัดมาบัดแถวบ้านพัดซาได้เฮ็ด ก็สิไปอีกล่ะ
นกกระเดดเด้าหากินไก่เขียด ไปมันบ่ได้อิหยัง
บ่อยากว่าไปไกล
หากินไก่พวกบ่
หากินไก่โพด
คันมีคนได้ยังไปยังคือ สิไปเพราะ
ไปมามันอยู่ในเขตเจ้าของเองนี่
บ่คือ
เออ ถูกไขมันมัน
แถวนี้มันออกซุมื้อ
ดอนทั้งหน้าก็เล่นผู้ดอนใหญ่บ่ไปทั้งผู้
นี่แหละแถวๆนี่แหละมันก็เริ่มออกอยู่
เบิ่งพี่น้องม่วง
ดอนกงแฮนนี่นายเด่นน่ะ เขาเคยได้นะเฮ็ดปวก
โอ้แล้วก็ออกแต่ปูดก็มี
เอาไปก้าอีเลยลี่จะว่าออก เอาไปก้า
กล้าเลยแหละ
คันบ่กลายพันธุ์ได้
ไปเสียบ จะไปเสียบแต่ห้างมันไว้ มันออกนอกแล้วลงมาปลูก
แต่ถุงยางเนาะ
ไก่เป็นเป็นกระดูก
ลอกแล้วเหลือแต่แต่นั่นน่ะ
ไก่พันธุ์ตึงบักม่วงมัน
กลายพันธุ์เป็นมะม่วงหวาน
บ่มันกลายพันธุ์มันสิน้อยน้อยลง
การถ้าใส่ทั้งแกนมันสินานออกแกแกนเอาไว้
เห็นน้องปูบอกบี
ว่ามะม่วงเศร้าเส้นยาวยังบ่โทษ
มะม่วงอันนี้มันนั่น
เออ
มันสิเป็นล้าน อืม ย่านชิมอนเด้
พวกดอกเกลือกเนาะ
เค็ม
เป็นโรคไต
เค็ม
มักนาวน่ะเกือกเกือกรสดี
อืม
เค็มเลย
โหดกินเลียมือเลียเท้า
เฮ็ดเครื่องแซ่บเครื่องอร่อย
อ้ายครับ
ยอมรับว่าเขา มักกินสม
แต่เขาก็กินมะม่วงดอกมาเนี่ย
เค็ม
อากินเบิดหน่วยด้วยเนี่ยมะนาว นี่ม่วงเบิดหน่วย
คันมะม่วงดองมันก็บ่สม
ขสมหลายคนบ่มักแล้ว
แปลกเปลือกปอกเปลือกออกมาเป็นคู่ อื้อหือมองไปเลย
ยามมีแต่บักขามน้อยตำใส่กระปูหั้นแหล้วปลากระแยง
ป่า มะขามก็ได้อึดก็แล้ว
ดอกขามก็บ่มี เป็นดอกหล่นเบิด
ตำแล้วก็แกะกระปู
ดอกได้กดพ่นแต่ละต้นน่ะบ่ค่อยเป็นหมาก
เห็นเบิ่งในคลิปหั่นนะ เอากระปูมาสมมาตำใส่บักขามน้อยบักขามน้อยเขาเอามาก็งาม ไปสวยเลยอยู่
เขาจะไปเห็นอัน
มาตำ
มะขามมัน เงินไม่ใหญ่เงิง มะขามพันเนี่ยหน่วยขาสอง หน่วยแบบ ยาวๆโค้งๆฮะซ้ำเกี่ยว
บักขาม บักขามพัน
มันเป็นพันธุ์มันเด้
อืมพันของ
พันธุ์ที่เขาเอาไปดองกันเด้
อ่า
เห็ดมะขามดองมัน
พันของมัน
โอ้ย
หน่วยห้าวยัง
เขาก็ได้ขายต่างหากอยู่เนาะ
อืม
เขาไปดองเขาก็แก้เปลือกออกคนเด้อ
อืมเขาแกะเปลือกออก
เห็นบอกเขาดองป้า
มันมีแต่เนื้อมันเด้
อืม
มันเป็นพันธุ์มันมันมะขามน้อยเฮา มะขามน้อยเฮาเนี่ยมันมีแต่ในมัน
บัดแล้วนั้นเขาไปตัดเครื่องแล้วเอาไม้เสียบเสียบจึกแมันบ่แล้วก็ป้อนลงแล้วก็ อันพริกผงเขาเด้เกลือพริกผงเขานะ เขาก็เฮ็ดถุงแก๊ส สามบาท ที่สามสิบสี่สิบ เขามานั่งกินพวกนั่งกินพวกขี่รถเมล์เขานั่งกิน นั่งกินสด
ของหวานเบิดถ้วยหนึ่งท่านผู้ชม เนื้อม่วงสุกม่วงสุกกันหน่อยห้าวยังอิ่ม
นั่งกินมาคน
อืม
อืม
เองเลย
เยอะ
เบิ่งสิกินเปรี้ยวๆเบิ่ง
อ๋อคนละลองเลย
อืม
อืม
เค็มบ่บัดนี้
จักว่าหายช่วงนอนบ่จัก
เค็มเลย
ใครอยู่ช่วงนอนนอนขออนุญาตกระโดดเต้นอยู่
เค็ม เค็ม
สม
อืม
คือเปรี้ยวปากแต่ซิมอน กินส้มหมักนาวแล้วบัดนี้
ยำให้น้ำเปรี้ยวเลย
มักทุหม้อกับบ่เป็นเนาะเป็นเนาะ
โอ้ยมักนาวบ่มีเม็ดบ่เนี่ยมีเม็ดอยู่ บ่มีบ่
ถ้าบริเลี้ยงแบบแล้วลงเสียหยาเอากระสอบลงไปยาก ตะลิ่งลง
อ่า
ไปตัด ตัดตัดหัวใช่ใส่กระสอบ
พอด
ของข่อยนี่ก็บ่ได้มีในนะ
ี
เอามายายมันกินเลย
อ่า
กินกุ้งข้ามแล้วก็ปุ๊บ
ปานนั้นบักหม้อบ่ยักรับตา
อ่า อ่า
จะจับหน่อยพอด
เลย
ต้องจำเจียวหลายๆบ่ต้องทำ
ไอ้ มักนาวมันจี๊ดโลด
นับบักหม้อมันจากหมัก
ไอ้
มันสมเป็นอย่าง
เกี่ยวจิตในใจบ่
ไหวอยู่
แต่ว่าสมแต่ละอย่างกับบ่คือกันเด้
ประเภทสมในสู่บุกม่วงโซเลยเด็ก
มักม่วง มักม่วงเบิดฤดูแล้วมักข้อ
อ่าม่วงก็มาข้อสองอย่าง
มักข้อเบิดแล้ว ส่วนนี้ก็สิเป็นมะขามน้อย
ภาพมาก็อืดปีน
เดี๋ยวมะขามมะขามเบิดแล้วก็เป็นต่อมะกะทันในบัดนี้
ต้นนั้นเด้อบักคามดกนะบักคาม
เออ
มันก็ทันเลิกกับมันยัง
น้อยนะ เห็นบ่ในกุกกังคองเห็นอยู่ในโคนมันน้ำไม้นะ โคนกับคองนั่น
มันก็ทันละมังยังพอดี
ดกมะขามน้อยต้นนั้นนะ คนก็เอาตัวหนึ่งมาใส่กระปุก
มันก็ทันละมังยัง
แล้วก็
เออ
สมอ
หมักกระทันแล้วก็หมักม่วง
สมอแล้วนี่
จังนั้น
หมักขับปอก
เด้
มันเป็ดแล้วมั้งบ่
โอ้ยข้างเทียมบ่เกิดโน่นชักบ่ตีนเลย
อืม เดี๋ยวจักมื้อสิไปกินผสมหมกสมอ
สมอสมอสมแล้วต้นน่ะบ่ได้ผ่านเด้
แล้วก็ก่อนก็บ่ได้เข้าไป
ต้นไหนนาบ่
ประตูข้างเทียงมันโลด
บ่ต้นหนึ่งต้นไหนนาค่ะ
แล้วให้หน้าคือว่าบ่เปียก
โด
เรากินมะขามป้อมยังใครกลัว
ต้นนั่นแหละดกนะ
พี่น้องจ๋าได้มาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องหมดตัวดิ่งก็มี ไปแล้ว
สบายดี
สบายด
สบายดี
สรุปคนหวาน
พาเอากินข้าวพักผ่อนเดี๋ยวไปหาเลี้ยงงัว อืม
คนคุณไปเรียกคนนี้บ่ได้ไป
อืม
เปลี่ยน